โอเค อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไป
ครับผมพี่โจป่วยหนักครับสภาพครับ
<laughs> ส ภาพโอเค คือเรื่องในวันนี้ครับมันเกี่ยวกับ ร้านหนังสือแห่งหนึ่ง
อืม
ชื่อว่า Causeway Bay Books ครับ
ครับ
ซึ่งก็ เป็นร้านหนังสือแบบเขาเรียกว่าร้านหนังสืออิสระ
อืม
ที่อยู่ในฮ่องกงอ่ะคืออาจจะไม่ได้อยู่ในเมนแลนด์เนาะแต่ว่าก็เรียกว่าเรื่องนี้อยู่ในฮ่องกง
อือฮึ
ร้านนี้มันก็ตั้งอยู่ในย่าน Causeway Bay ครับซึ่งถ้าใครเคยไปเที่ยวเนี่ยก็น่าจะรู้กัน
ครับ อืม
ว่าเป็นย่านศูนย์กลางการค้าแล้วก็การช้อปปิ้งที่สำคัญมากๆของฮ่องกงครับ
ครับ
ที่บอกว่า ร้านนี้มันเป็นร้านหนังสืออิสระเพราะว่านอกจากไอ้ร้านนี้มันจะไม่ได้ขึ้นตรงต่อ บริษัทหนังสือใหญ่ๆ
อืม
ในฮ่องกงในจีนแล้วอ่ะแล้วก็ ยังบริหารงานกันเองด้วยครับคือมีทีมงานของร้านที่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อือฮึ ครับ
ผู้ก่อตั้งร้านเนี่ยก็มักจะเลือกหนังสือนอกกระแส มาจัดวางขายอยู่ในร้านเสมอๆครับโดยเฉพาะ จุดขายของร้านที่มักจะทำหนังสือเกี่ยวกับการเมืองในจีน
อืม
มาวางขายให้ผู้อ่านเลือกซื้ออยู่บ่อยๆคือฟังดูแล้วมันก็ เป็นเรื่องปกติเนาะที่ ร้านมันจะขายหนังสือที่เกี่ยวกับการเมือง
อืม
มันก็เป็นแนวคิดอันนึงเป็นเนื้อหาที่คนก็สนใจ แต่ว่าในบริบทฮ่องกงแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายมากๆเลย
อืม
เพราะหนังสือหลายเล่มเนี่ยเป็นหนังสือที่ วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลแล้วก็ผู้นำของจีนนั่นเอง
อืม
ทีเนี้ยดังนั้นแล้ว ทางการฮ่องกงที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนน่ะก็เลยมักจะจับตาร้านหนังสือแห่งนี้อยู่
ครับ
บ่อยๆ และเอาเข้าจริงแล้วครับ เจ้าร้านหนังสือ Causeway Bay Books เนี่ย ก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าหลากหลายมากจริงๆนอกจากคนในฮ่องกงที่มักจะแวะเวียนกันไปซื้อหนังสือที่นี่แล้วอ่ะบางครั้งก็
อืม
มีคนจากจีนแผ่นดินใหญ่มาเหมือนกัน
อืม
หรือกระทั่งคนที่ทำงานให้ทางการจีนแล้วก็สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็มาซื้อหนังสือด้วยเหมือนกัน
อืม
คือมันก็มีคนคาดเดากันครับว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าพวกเขาเองอ่ะไม่สามารถหาหนังสือแนวนี้ได้
ครับ
ในจีนแผ่นดินใหญ่
อือฮึ
แล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะที่เราคนเรามันจะชอบเสพเรื่องซุบซิบทางการเมืองด้วยเหมือนกัน
อืม
ร้าน Causeway Bay Books เนี่ยครับก็ เปิดมาตั้งแต่ปี 1994 ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาก็จะมีการถูกเพ่งเล็งบ้าง
ครับ
หรือว่าก็จะมีคนทำท่าทางแปลกๆมาแวะเยี่ยมร้านอยู่เรื่อยๆครับ แต่กิจการของร้านก็ประคองตัวมาได้ อยู่ตลอดฮะ จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในปี 2015
อือฮึ
เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่คนทำงานภายในร้านแห่งเนี้ย หายตัวไปอย่างลึกลับ
อืม
ทีละคนสองคน คนแรกครับ เป็นชายชื่อว่าคุณลุยโบ
อือฮึ
คุณลุยโบเนี่ยเขามีหน้าที่เป็นผู้จัดการร้านหนังสือแห่งนี้ แล้วก็รวมทั้งเป็นหนึ่งใน3 co-founder หรือผู้ร่วมก่อตั้งของบริษัทนี้ด้วย
อืม
มีข้อมูลว่า คุณลุยโบเนี่ยเขามาที่ร้านหนังสือแห่งนี้ในวันที่14ตุลา ปี
ครับ
2015 แล้วก็พบว่าเขาอะล็อกอินเข้าคอมพิวเตอร์ของร้านไปในวันนี้แหละ14ตุลาเนี่ย
อืม
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเจอข้อมูลเขาอีกเลย คือหายตัวไปเลย
อืม
หาไม่เจอเลย คนที่2ครับที่หายตัวไปชื่อว่าคุณกุ้ยหมินไห่
อือฮึ
หรือว่าไมเคิลกุยฮะ เขาเกิดที่จีนแต่ว่าไปถือสัญชาติสวีเดน
อืม
คุณกุยเนี่ย ทำงานเลี้ยงชีพเป็นนักเขียนเกี่ยวกับการเมืองจีน ก็ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาก็เขียนหนังสือมาประมาณ200เล่ม
อืม
ซึ่งเยอะมาก
เยอะ
<laughs> เยอะแบบ
เยอะ
เยอะมากๆ
ผมเขียน3เล่มยังเหนื่อยเลย
<laughs> แล้วนอกจากนี้ครับเขาก็เป็นมีสถานะเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น
ครับ
ของร้าน Causeway Bay Books ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
ตามข่าวอะครับคือคุณกุยเนี่ยเดินทางมาที่พัทยาประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนตุลาในปี 2015 นี่แหละ เหตุการณ์เท่าที่มีรายงานในข่าวคือเขามีบ้านพักของตัวเองอยู่ที่พัทยานี่แหละซึ่งก็น่าจะซื้อมาสักพักแหละ ทีนี้เรื่องราวก็เกิดขึ้นวันที่17ตุลาปี 2015 มีภาพจากกล้องวงจรปิดครับเห็นว่าคุณกุยเนี่ย
ครับ
ขึ้นรถยนต์สีขาวออกจากที่พักไป
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลย เพื่อนๆเขาก็พยายามติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าโทรศัพท์ไปก็ติดต่อเขาไม่ได้ และไอ้ความลึกลับของเรื่องนี้คือเพื่อนเนี่ย มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณกุยเนี่ย อาจจะถูกอุ้มหรือลักพาตัวไปหรือเปล่า
อืม
ก็เป็นได้ หลังจากหายตัวไปอะครับ ครอบครัวของคุณกุยก็ ลองไปติดต่อขอให้ทางการสวีเดนช่วยเหลือ
อืม
แต่ก็ไม่มีใครเจอตัวคุณกุย อีกเลยฮะ
อืม
ไม่ว่าจะค้นหากันขนาดไหนก็ตาม มีเพื่อนชาวฮ่องกงที่เดินทางมายังพัทยาด้วยซ้ำเพื่อที่จะมาหาข้อมูลต่างๆแต่ก็ไม่มีครับคือมืดแปดด้านกันพอสมควรเลย
อืม
นอกจากนี้ครับก็ยังมีคนพบว่าหลังจากที่คุณกุยหายตัวไปราวๆได้สัก2สัปดาห์ ก็มีชายปริศนากลุ่มหนึ่งเนี่ย บุกเข้าไปค้น
อืม
ที่ที่พักของเขา
ครับ
ในฮ่องกง แล้วก็มีการค้นข้อมูลจาก คอมพิวเตอร์ของคุณกุยอย่างจริงจัง เหมือนต้องการข้อมูลอะไรบางอย่างมากๆครับ แล้วมันก็มีสกู๊ปข่าวมา เป็นของสำนักข่าว The Guardian ครับ ที่ช่วงนั้นก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไทยในช่วงนั้นว่า รัฐบาลไทยทำอะไรน้อยมากๆที่จะไปช่วยสืบหาว่าคุณกุยเนี่ยหายตัวไปไหน
อืม อืม
ทั้งที่เรื่องเนี้ย มันเกิดขึ้นที่ไทยนี่เองที่พัทยา
ครับ
หลังจากเหตุคราวนั้นนะครับ การหายตัวของคนที่เกี่ยวข้องกับร้าน Causeway Bay Books เนี่ยก็ยังมีอีก คนที่3ครับที่หายตัวไปชื่อว่าคุณลัมวิงกีฮะ คนนี้ มีบทบาทสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งร้านหนังสือแห่งนี้เอง
อืม
เขาหายตัวไปในวันที่24ตุลาคมฮะคือใกล้เคียงกันหมดเลย ปี 2015หรือเป็นระยะเวลาหลังจากที่คุณกุยหายตัวไปประมาณ7วัน
อืม อือฮึ
คือคุณลำเนี่ยเขามักจะชอบทำงานอยู่ที่ร้านหนังสือแห่งนี้จนดึก แล้วหลายครั้งก็นอนค้างคืนที่ร้านด้วยซ้ำ
อืม
มันก็คล้ายๆกับสมมุติเราทำงานแล้วเราแบบ
ปิดเล่ม
นี่ร้านปิดเล่ม
เออ
เราร้านเราเอง
เออนอนออฟฟิศ
บริษัทเราเองนอนออฟฟิศไปอะไรเงี้ย
ชิล
ก็ มีคนพบว่าเขาก็อยู่ที่ร้านเนี่ย
อืม
จนถึงวันที่24แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไป
อืม
คนที่4ครับที่หายตัวจากร้านชื่อว่าคุณชวงจี้ปิง คุณชวงคนนี้เป็นผู้จัดการร้าน
ครับ
ก็หายตัวไปหลังจากที่เขาเดินทางไปที่เมืองเซินเจิ้นที่ใกล้ๆฮ่องกง และก็คนที่5ครับชื่อว่าคุณลี่โบ
อืม
คุณลี่โบเนี่ยถือสัญชาติอังกฤษแล้วก็ มีความสนิทสนมกับเจ้าของร้านพอสมควร
ครับ
เขาก็เคยทำงานที่สำนักพิมพ์มาก่อนแล้วก็ก่อนที่จะ มาช่วยดูแลร้าน Causeway Bay Books
อืม
คุณลี่เนี่ยหายตัวไปในวันที่30ธันวาคม 2015 ซึ่งก็พบว่าหายตัวไประหว่างที่กำลังจะ นำหนังสือจากโรงงานเนี่ยไปส่งที่ลูกค้าปลายทาง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่ดูแลร้านหนังสือแห่งนี้5คน
อืม
หายตัวไปอย่างลึกลับในช่วงปลายปี 2015
แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาแบบไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันคือเป็นปลายปี
อืม
2015 หมดเลยคือตั้งแต่ ตุลาจนถึงธันวา
อืม ครับ
เรื่องราวแบบนี้มันไม่น่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ
อืมแน่นอน
เพราะว่าการหายตัวไปแต่ละคนมันหนึ่งคือมันแทบไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย
อืม
ผลกระทบแรกๆที่เกิดขึ้นคือ มันทำให้ร้าน Causeway Bay Books เนี่ย ต้องปิดบริการไปแทบจะทันทีเลย
อาก็คือ Founder ก็หายไป Co-founder ก็หายพนักงานหาย
คนดูลูกจ้างที่มาดูแลร้านหนังสือก็หายไป
เออ
คนหายไปกันเกือบหมดเลยครับ
ครับ
หลังจาก กรณีการหายตัวไปของคนทั้ง5เนี่ยครับ ผู้คนก็เกิดความกังวลใจ
อืม
แล้วก็ตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะหรือว่า5คนนี้ จะเป็นเหยื่อของการอุ้มหาย
อืม
หรือว่าถูก ผู้มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพลปิดปากพวกเขา
ครับ
ไม่ให้ยุ่งกับหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการวิพากษ์วิจารณ์ทางการจีนนะครับ
อืม
พอมาถึงช่วงมกราคม 2016 ครับ ก็เริ่มมีคนออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับ
อืม
ของคนที่ทำร้านหนังสือกันมากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งในนั้นก็คือโจชัว วอง
อา
ที่เป็นแกนนำคนรุ่นใหม่ที่ฮ่องกงครับ
ครับ
ที่ต่อต้านอิทธิพลของจีน คือโจชัว วองนะครับเขาออกมาบอกว่าถึงแม้ว่า ฮ่องกงอ่ะ จะยังไม่มีประชาธิปไตย
อืม
แต่คนฮ่องกงก็มีเสรีภาพสื่อ
อือฮึ
เป็นเสรีภาพที่ จะพูดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการ โดยไม่มีใครมาขัดขวางได้
ครับ
นอกจากนี้ครับบนท้องถนนของฮ่องกงก็ มีการออกมาเคลื่อนไหวเป็นม็อบประท้วงการอุ้มหายของคนทำร้านหนังสือทั้ง5ด้วยเหมือนกัน
อืม
พวกเขาได้ออกมาเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวคนทั้ง5ออกมา แล้วก็ยังเรียกร้องให้ฮ่องกงเนี่ย มีเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูล
อืม
มีเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลต่างๆผ่านหนังสือที่มันก็อาจจะไม่ตรงกับรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ก็ได้
อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถพูดในสิ่งที่เราเห็นไม่เหมือนกันได้
อืม
เหตุการณ์ก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งอะครับมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น พอถึงวันที่17มกราคม2016อะครับ อยู่ดีๆสื่อของรัฐบาลจีนก็เผยแพร่บทความออกมาว่าตอนนี้ คุณไมเคิลกุยหรือคุณกุ้ยหมินไห่
อือฮึ
ที่เคยหายตัวไประหว่างที่อยู่ประเทศไทย ตอนนี้ อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่จีนแล้ว
อ้าว ก็แปลว่าไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่าหาตัวมาได้แล้ว
ใช่ เรื่องที่น่าสังเกตมากๆก็คือคุณกุยเนี่ยถูกนำตัวมาพูดผ่านโทรทัศน์
อืม
ว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยก่อเหตุเมาแล้วขับ
อือฮึ
จนเกิดอุบัติเหตุเมื่อหลายปีที่แล้ว
อืม
จึงพยายามหลบหนีคดี แต่ตอนนี้เขารู้สึกผิดเขาก็เลยมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ของทางการแล้ว
อืม ครับ
มิหนำซ้ำครับกุยยังพูดผ่านสื่อของทางการจีนว่าไอ้สิ่งที่เขาทำหรือว่าการหายตัวของเขาเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจด้วยตัวเองของเขาล้วนๆคือไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการหายตัวไปก่อนหน้านี้ของเขาเลย
อืม ครับ
แล้วนอกจากนี้ครับยังบอกด้วยว่า ถึงแม้เขาจะถือสถานะความเป็นพลเมืองสวีเดนอยู่
อืม
แต่ว่าใจจริงแล้วเนี่ย เขายังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจีนอยู่เสมอ
อือฮึ
รวมถึงเรียกร้องให้ทางการสวีเดนที่เคยออกมาเคลื่อนไหวตามหาตัวเขาเนี่ย
อืม
ให้ยุติการเคลื่อนไหวได้แล้ว
ครับ
และอยากให้รัฐบาลสวีเดนยอมรับในเส้นทางที่ตัวเขาเองเนี่ย
อืม
ได้เลือกด้วยตัวเอง
อืม
แล้วไอ้การปรากฏตัวอีกครั้งหลังจาก หายไปหลายเดือนน่ะ
อืม
ในลักษณะเนี้ยทำให้คนหลายคนที่อยู่ในฮ่องกงอะครับ ไม่ค่อยปักใจเชื่อเนื้อหานี้เท่าไหร่อะ
แน่นอนมันดูแบบจัดวางจับวางอะ ดูแบบยัดเข้าปากอยู่เหมือนกันนะ
มันมีหลายๆคำที่แบบว่า เอ้ย คุณจะพูดเหรอ
เออ
หรือว่าแบบมันขัดแย้งกับเรียกว่าบุคลิกภาพก่อนหน้านี้ของคุณมากๆมีคนตั้งข้อสังเกตอยู่หลายคนครับว่า
อืม
คุณกุยเนี่ยถูกบังคับให้ออกมาพูด ด้วยข้อความที่คนอื่นสั่งให้เขาพูด
ครับ
รวมถึงข้อสังเกตว่า ในระหว่างที่เขากำลังพูดผ่านกล้องอยู่นั้นนะครับ สายตาของเขาก็เหมือนว่ากำลังอ่านข้อความ อยู่ตรงข้างหน้ากล้องอะ
อืม
ที่มีคนมาวางให้เขาอ่านเหมือนกัน
อืม
ถ้าอายไลน์มันแบบดูไม่ตรงเนาะ
อืม
แล้วไม่ใช่แค่คุณกุยครับ หลังจากนั้นอีกไม่นานคนทำร้านหนังสืออีก4คนที่เหลือก็ ก็ออกมาปรากฏตัว
อะฮะ
คือไม่มีใครตาย
อา
ทุกคนหายไปแล้วอยู่ๆก็โผล่มาปรากฏตัวผ่านสื่อของทางการจีนด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
พวกเขาก็ พูดคล้ายๆกันครับว่า เดินทางไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยความสมัครใจ ไม่มีใครบังคับจิตใจใดๆ แล้วนอกจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางกลับมายังฮ่องกงเพื่อขอให้ตำรวจในฮ่องกงเนี่ย ยกเลิกคดีคนหายที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าครับ ก็ มีหนึ่งในนั้นครับ ที่ออกมาพูดถึงความจริงอีกแบบหนึ่งคือคุณลำวิงกีเนี่ยที่เป็นผู้ก่อตั้งร้านหนังสือแห่งนี้ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนในฮ่องกงครับว่าจริงๆแล้ว เขาถูกคนจับกุม แล้วเอากุญแจมือมาล็อก
อืม
เอาถุงมาคลุมหัวไว้ด้วย หลังจากนั้นเขารู้สึกตัวอีกทีก็คือถูกพาไปที่บ้านหลังหนึ่งที่มีคนยืนเฝ้าตลอด24ชั่วโมง
อือฮึ
โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่กล่าวหาว่ากระทำผิดนะ จากข้อหาการขายหนังสือที่ผิดกฎหมาย
อืม
และหนังสือที่ถูกแบนบนจีนแผ่นดินใหญ่ด้วย
อืม
อย่างไรก็ดีครับถึงแม้ว่า ชายทั้ง4คนที่เหลือเนี่ยจะออกมาปรากฏตัวอีกครั้งแต่ว่า เจ้าร้านหนังสือ Causeway Bay Book เนี่ยก็ขาดคนดูแลไปโดยปริยายเพราะว่า
ครับ
แต่ละคนก็ไม่สามารถกลับไปดูแลร้านแห่งนี้ได้เหมือนเดิมแล้ว
อืม
รวมถึงมันก็มีความกังวลเกิดขึ้นว่า ถ้าเขากลับไปทำร้านแบบเดิม
อืม
ไอ้ข้อหาที่พวกเขาได้รับเนี่ยก็อาจจะมีมากขึ้นอีก ซึ่งพวกเขาก็แน่นอนว่าไม่อยากกลับไปถูกจับกุมตัวอีกแล้วครับ ทั้งหมดเนี้ย ก็เลยทำให้ ร้านหนังสือแห่งนี้ในฮ่องกงต้องปิดตัวลงไปในที่สุด
อือฮึ
แต่ว่าคุณลำที่เป็นคนก่อตั้งคนแรกเนี่ยเขาก็ยังไม่ย่อท้อฮะ เขาไปเปิดร้านหนังสือเดิมนี้อีกครั้งที่ไต้หวัน
อืม
ซึ่งน่าจะปลอดภัยมากกว่าฮ่องกงนิดหน่อยซึ่งไอ้การกลับมาเปิดครั้งนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย
อือฮึ
หนึ่งในนั้นก็คือประธานาธิบดีของไต้หวันณเวลานั้นครับซึ่งก็ส่งดอกไม้แล้วก็จดหมายมาแสดงความยินดีกับเขาด้วยเหมือนกัน
อืม
ทั้งหมดนี้ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาย5คน
อืม
ที่หายตัวไปจากร้านหนังสือในฮ่องกงครับ ซึ่งถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับจีนแผ่นดินใหญ่โดยตรง แต่การที่คนทำร้านหนังสือที่วิพากษ์วิจารณ์ทางการของจีนนะครับ หายตัวไป5คนในเวลาไล่เลี่ยกัน
แล้วก็กลับ แล้วก็กลับมาพร้อมกัน
แล้วก็กลับมาในเวลาไล่เลี่ยกันเหมือนกัน
อืม
มันก็ทำให้คนตั้งคำถาม ถึงเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
อืม
รวมถึงประเด็นใหญ่ๆที่เกี่ยวกับอิทธิพลของทางการจีนที่มีต่อทางฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
ยศฟังแล้วคิดว่าไง
มันเหมือนแบบกรณีที่ใกล้ตัวเราคือที่เกิดขึ้นกับบูธฟ้าเดียวกันล่าสุดในงานหนังสือหรือว่าแบบอะไรพวกเนี้ย
อืม
คือจริงๆแล้วหนังสือ <chuckles> มันคือ เข้าใจว่า มันคืออาวุธที่สำคัญแหละในแง่มันคือการแบบติดอาวุธให้กับคนให้มีความรู้เท่าทัน
อืม
แต่มันก็เป็น มันคืออิสระว่านะมันคือแบบการ คือคนทำหนังสือก็ควรจะมีอิสระในการที่จะเล่าอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากเล่า
อืม
และคนเสพคนอ่านคนผู้ซื้อก็ควรจะมีอิสระในการเลือกอ่านที่เขาอยากอ่านด้วยเหมือนกัน
อืม
คือมันไม่ควรมีความรู้หรือว่าไม่ควรมีสิ่งใดบนโลกที่ถูก กีดกัน
อืม
จากการเข้าถึงหรือว่าจากการแบบจากการทำเพราะว่าทุกคนมันคือคนเท่ากันมันคือควรจะมีสิทธิ์รู้
อืม
แล้วคือยิ่งคุณปิดกั้นมันก็แบบ มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่อ่ะคือสุดท้ายมันจะรั้งไว้ได้สักเท่าไหร่เชียววะ
อืม อืม
กับการที่คุณจะหมุนไปข้างหน้าอะไรเงี้ย
เราว่ามันคือการ ขัดขวางธรรมชาติ
เออเออ
เออคือ เรามีอิสระ
อืม
เราคิดไม่เหมือนกันพี่กับยศก็คิดไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันเราจะไปบังคับให้คนคิดเหมือนกันหรือพูดอะไรเหมือนกันได้ยังไง
เออมันไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วเออแต่ว่ามันก็เป็นอีกเคสนึงที่ทำให้เห็นถึงความเป็นจีนแล้วกัน
เออ อืม
ความเป็นจีนที่เรามักจะได้ยินกันตามหน้าข่าวว่ามันคือแบบการที่จะต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างมันอยู่ under
อ่า
รัฐหรือว่า under นู่นนี่นั่นที่แบบ
อืม อืม
ห้ามมีความเห็นแตกต่างห้ามมีอะไรใดๆออกมาแปลกแยก
อืมอืม
เออซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นเคสอย่างอันนี้การอุ้มไปแล้วก็กลับมาโดยมี สคริปต์หรือเปล่า
อืม อืมอืม
เออหรือว่ามันคือดูรู้แหละแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถพูดออกมาได้ชัดเจนครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการแบบประกาศออกมาทางการว่าคือการอุ้มหายแล้วกลับมาพร้อมกับสคริปต์ที่ต้องพูดแบบนี้
อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันคือการแบบ คาดเดาตามหลักฐานที่มันค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันหลีกไปทางนั้น
อืม อืม
อืม
เราว่ามันมีวิธี อีกมากที่จะ compromise
ครับ
หรือที่จะพูดคุยกัน
อืมอืม
เหมือนกับคนที่มีอารยธรรมแล้วเขาทำกัน
เออเออเออ
เออก็เลยคิดว่า เออนั่นแหละมันก็ไม่ได้สะท้อนแค่ เรื่องราวของจีนอย่างเดียวแต่เราว่า
อืม
มันถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชัดเจนในแง่ลายลักษณ์อักษร แต่เราเองก็สังเกตได้ว่ามันก็ยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในสังคม
อืม
ของมนุษย์ด้วยเหมือนกัน
ครับ
หรือแม้สังคมของไทยเองมันก็ยังมีความแบบเฮ้ยเราอยากจะให้คิดไปในทางเดียวกันอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม ยาก
เออ
เป็นไปไม่ได้เลย
ใช่
ครับ
นั่นแหละครับ
โอเคครับผม
ครับ
ก็เป็นอีกตอนนึงที่ทำให้เห็นถึงความเป็นจีนแล้วก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกในทุกๆตอนที่แบบเรา reuse case อะ
อืม
reuse theme อะเพราะว่ารู้สึกว่าธีมที่เรา เอามาเล่าซ้ำได้บ่อยๆเนี่ยคือเป็นธีมที่กว้าง
อืม
และคิดว่ามันก็เป็นธีมที่เรายังคงหาเรื่องที่น่าสนใจได้อยู่เรื่อยๆ
อืมมัน
เชื่อว่าจีนก็เป็นอีก topic หนึ่งที่เราเล่าได้อีกไม่รู้จบ
ใช่เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องน่าสนใจในเชิงวัฒนธรรมด้วย
จริงๆคือ Miss Universe ก็ตำนานจีนก็สนุกสนุกนะ
ในเชิงสังคม ด้วย ใช่
เออก็ดูแบบมีเรื่องเยอะมีแบบ มีความพิลึกพิลั่นบางอย่าง
อยากเอาความจีนมาเล่าเพิ่มเหมือนกันนี่ซื้อหนังสือมาอีก
เออ
2-3 เล่มเผื่อเอามาเล่าให้กันฟังครับ
ยิน รอฟังครับพี่โต
ครับผม
ครับงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ติดตามรายการ Untitled Case ได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ